ตามร้านข้าวแกงแกงเทโพส่วนมากเขาก็จะใส่หมูนะคะ แต่ถ้าเราอยากกินแกงเทโพที่ใส่ปลาก็ต้องทำเองสิคะวันนี้จะใช้เป็นเนื้อปลาสละแดดเดียวค่ะ เตรียมวัตถุดิบกันเสร็จแล้วก็เริ่มจากนำพริกแกงและกะปิลงในหม้อกะทิที่ตั้งไว้ค่ะ ปรุงรสด้วยดอกเกลือน้ำตาลมะพร้าวและน้ำมะขาม พอน้ำแกงเริ่มเดือดจัดก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาเขาจะเละค่ะ เอาฝาหม้อปิดไว้ค่ะ เพื่อให้ปลาเขาสุกกันทั่วนะคะ พอเนื้อปลาในหม้อเริ่มสุกดีนะคะ เราก็ใส่มะกรูดค่ะ บีบน้ำมะกรูดลงไปด้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยส้มแขกที่แช่น้ำไว้ค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำกะทิลงไปค่ะ พอน้ำแกงเริ่มเดือดอีกทีก็ให้ใส่ผักบุ้งลงไปเลยนะคะ พอผักบุ้งในหม้อสลดก็ให้ชิมนะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติเพิ่มตามชอบค่ะ เท่านี้แกงเทโพปลาสละแดดเดียวของเราก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ ทานคู่กับข้าว